เห็นเครือกล้วยแล้วก็ชื่นใจคนปลูกค่ะ กล้วยนากค่อม ป้าส้มได้มาในนามของกล้วยหอมม่วงเตี้ย เจ้าของสวนบอกแบบนั้นเนาะ แต่พอเอามาปลูกก็มีหลายๆคอมเมนต์มาบอกว่ามันคือกล้วยนากค่อมค่ะ กล้วยนากค่อมก็หมายถึงกล้วยนากที่ผิวเปลือกเขาจะเป็นสีออก ม่วงๆแดงๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าต้นเขาเตี้ยก็เลยชื่อนากค่อม เพราะว่ามันก็จะมีต้นกล้วยนากสูงอีกแบบนึงเนาะ กล้วยนากยักษ์ก็จะสูงมาก อันนี้ต้นเตี้ยค่ะ ป้าส้มยืนจับได้สบายๆ ความสูงของต้นก็ประมาณสองเมตรครึ่งประมาณนั้นเอง ป้าส้มเห็นแล้วชอบค่ะ ชอบในความต้นเตี้ยนี่แหละ เพราะว่าเราจัดการง่ายเนาะ ส่วนใหญ่กล้วยที่ปลูกมันก็จะมีแต่สูงๆใหญ่ๆ ซึ่งป้าส้มจัดการเองลำบาก เจอกล้วยเตี้ยก็จะรีบหามาปลูกค่ะ ป้าส้มสั่งหน่อมาสองหน่อค่ะ ได้มาช่วงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสาม ก็ผ่านไปสองปีเนาะ เริ่มเห็นดอกเห็นผล ก็ชื่นใจค่ะ หลังจากที่กังวลอยู่นานเมื่อไหร่จะออกดอกออกผล พอเข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าดินบริเวณนี้เป็นดินที่ขุดมาจากก้นบ่อ อินทรีย์วัตถุก็น้อย ใส่ปุ๋ยขี้วัวก็ใส่ แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย หลังจากที่บำรุงมาหลายปีดินก็เริ่มดีขึ้นค่ะ เห็นดอกเห็นผลแล้วชื่นใจค่ะ